เราใช้เวลาเปลือง ทั้งที่เวลาแต่ละขณะเราเนี่ยแต่ละวินาที ที่เรามีตั้งอยู่เนี่ยความมีชีวิตเราก็ลดน้อยลงด้วยเหมือนกัน ความตายจะมาถึงเราวันไหนก็ไม่รู้ แค่ลมหายใจดับแค่นั้นนะความมีชีวิตของเราก็ดับลงเหมือนกัน เราอย่าไปคิดนะว่าต้องแก่เท่านั้นถึงตาย ไม่ใช่นะ มันประมาทเกินไป ความตายนี่อยู่ใกล้เรามาก ความมีชีวิตเรานี่ตั้งอยู่ได้แค่ปลายจมูกเท่านั้น มันเสียโอกาสมากที่เราอยู่กับสิ่งที่มีค่าที่สุดแต่เราไม่ยอมเรียนรู้และไม่ยอมรู้จัก ไม่ยอมฝึก เพราะการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันทำได้ยากมาก เกิดได้ยากมาก โอกาสที่จะเกิดเป็นสัตว์เยอะมาก